ไป สิพากันไปใช้มือนี่
เก็บมะม่วงป่า
มะม่วงป่าแต่ว่าอยู่ในบ้าน โอ้โอ้อันนี้เป็นหมากแล้วตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มะม่วงอันแก้มแดง
แมน
แมน
มะม่วงยาง
คลิปนี้สิพาเด็กน้อยไปเอามะม่วงป่าครับผม รับรองมันครับหมดแดง อาจจะมี ไปครับไม่เคินครับแต้มน้อย คุณลุนน้อย นั่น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  แม่นบักม่วงปลาบ่ คือลูก เห็นแล้วพอแล้วนี่ละ
ปีนเนี่ย
คุณครับพี่น้อง ยึงเทิง เดี๋ยวเบิ่งดีๆสิเห็น
ว่าปีนเนี่ย
เนาะปีนว่าได้เห็นบ่ หายาได้บ่ม่วงอันนี้โซสิได้ อย่างนี้ต้อง คลิปครับผม
ป้าทาง
ช่วงนี้หากินยากครับผมมะม่วงธรรมดากับท่านได้เกิดณช่วงนี้จะเป็นมะม่วงป่า ประมาณมีนาเมษายังสีมีมะม่วงแก้ว
ว่าไม่เต่า
ว่าปีนบ่
กูปีนยาก
เอาซอยเอาเนาะ
ปีนยาก ว่าถ้าปีนง่ายๆปีนอยู่
ซอยเอาสันเท่า
บ่มีแนวไต แต่ว่าต้นนี้ใครอยู่
เซ
เนี่ย
มัน
ปีนง่ายอยู่
อันนี้บักม่วงแก้วตัวนี้
ต้นนี้มีหมดแดงพร้อม
เนาะ มะม่วงฝาหมดแดงเด้
ไปเฮาสาวแต้ม
ค่อยๆหมิ่นก็ได้ ค่อยๆหมิ่นเท่ากับเก็บ
เอา ไปหาเอา
หมิ่นลงมา
โลนะ เออมันแดงกันดะ
ใครเห็นหรือเปล่าครับ ซูมหน่อย ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เก็บเก็บเก็บเลย เก็บเก็บเก็บ เอาเลย
จะซูมดูครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆ นี่
แต้มเก็บ
นั่นแหละฮะ
ขนาดนี้ออกมาด้วย
โอเค มันไม่มีเท่าไหร่ แล้วก็เอาประมาณนี้
เก็บไปเลย ใส่เลยนะครับ
โอเค จัดไปเฮ้าเนียนๆ มีบ่อ๋อได้เฉย นี่ว่าบาท หลายบ่ โอเคเลยเนาะ เฮ้ย ไอ้เครื่องจอมทำร้ายครับผม โอ้โหน่ะยังสูง ได้การได้การ
อันนี้คือมะม่วงเป็นห่วง
ตกลงมาแล้ววะ นั่นละของ นี่ ของแซ่บ ของหายาก ไอ้บ้าไว้ขึ้นคือหวานบ่มีมันมีอยู่มันหนัง เกิดเป็นรังหมอง
นี่
โอ้ยสุดยอดใช้ นี่ต้องชมอย่างนี้ต้องชมนี่ว้าวแจ๋ว เจ๋งคือ <laughs>
เลยค่ะ
นี่ เขาเอาเป็นพ่วงเลยเนาะเอางานเป็นพ่วงไม่ขึ้นไม่ขึ้นก้อนอะไรจะบอกให้จะไอ้ก้อนให้
มาไอ้มาเกาะ
เอา
นี่ เออ
โอ้ยมีหอยบดแดงโอ้ยมีหอยทางบดแดง
มดแดง ก่อแข้งก่อขาก่อเสื้อก่อผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
มดแดงมันเต้นระบำที่หัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
<laughs> เนี่ยก่อยแล้วไปสิวะ
มันเนี่ยขอได้อันนี้มันเลื่อยมันบ่แม่นเขียว
ไปว่าแต้ม เอาเลยเอาเลย ชิวโอ้ยหัว
เขาจะได้เก็บเอาได้เนาะ
ไปเฮาเก็บ นี่
เอา
มะม่วงไป ไป
ไปก่อนล้าง
นี่
มะม่วงป่า
อย่างกันหลาย
ต้องมาแช่เกลือก่อน โอ้
ตามมาก็บอก
ทุกคนเห็นบอ <laughs> เออ
มะม่วงป่าหน่อยยังไงได้พี่น้อง
ปานหน่วยยังไง
แล้วก็อยากกินไม่กินไม่กัดดอก
นี่
ใครอยากได้ทักเพจเข้ามานะครับผม
โอ้ย
ฮ่า ทักเพจเข้ามาเลยจ้า รับรองเราไปส่งถึงที่ดีถึงหน
ห่วยมาทาอยู่อุตรดิตถ์เฮาสิได้ไปส่ง
อุตรดิตถ์มากินของม่วงดอก ที่ได้อุดร
เออโอ้ยยังตกใส่หัวเนาะ
มันไม่เคยมาเกาะตัว ไม่เคยค่อยๆเกาะ ไป
มะม่วงป่าครับมะม่วงป่า
ลำไป
ไทยสาวลาวยี่เขมรกินฟรีฝรั่งทเวนตี้
เฮ้ย
ซื้อลิขสิทธิ์แล้ววะแต้ม
ใจเด้อที่มาซื้อสายไหมเอ้ยขอบใจเด้อที่มา
<laughs>
ซื้อลิขสิทธิ์น้ำคอแล้วบอกค่อยลองเลย
ซื้อบักม่วง
ถึงจับได้ห้อง
ตั้งแต่มากินที่บอกม่วงป่า พ่อใหญ่มากินด้วยกับอันลุงออบ นี่โอ้โห กินข้าวดังตุ้นเลยวะ
กินอย่างไร ม่วงป่าอย่างไร โอ้ยเลยงา หักได้บาน เลยดูดูไอเลยดูดูเลยกืดกาดกืดกาดเลย
เป็นอะไรอยู่บ่ไม่ขึ้น
เลยซอยวะ
มะม่วงปลา
เนี่ยเรางานหนึ่งไอ้เคยมาเก็บของผมแล้ว
รสชาติมันสีหอม
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วเก็บข้างข้าง
เออไม่ใช่กินมันจะหอมครับผมแต่รสชาติมันสิเปรี้ยว
ข้างข้างข้าง
เปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดเปรี้ยวแบบ จี๊ดๆเหมาะกับการกับกินกับ น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกเกลืออะไรครับผมแล้วแต่ผู้มาครับ แซ่บทั้งสองแบบ เวลาผมเราต้องเป็น พริกเกลือครับผม
อร่อย
เฮ้ยสุดยอด
ไปกันงานหนึ่งค่ะ นี่นี่ ไม่ได้ว่าอยู่อย่างนี้นี่นี่นี่
จังได
งานหนึ่งค่ะ
นี่ยิบเอานี่ พอแล้วเฮา
เอาซะ
เอางานไม่หลายแล้ว
หลายแล้วบ่นี่นะ
กินก็บ่เบิด
เบิร์ดแล้วเนาะเอาไปยะนายก็อยากกินได้ไหมขึ้น
โอเคกินบ่
เออ
โอ้ยปีนเลยดิคุณน่ะเต็มอยู่
ไอ้แล้วสิปีนไม่ขึ้นมาเอาไม่ขึ้นถ่ายครับเด้อ
เอาไอ้ มาเอางานนี้เนี่ยมันค้าง
ไม่ ได้เนาะ
เอาอันนี้ไปนี่นะ ถ่ายเด้อ
งานได้ไงเนี่ยมันค้างอ่ะ
มา
โซ่ดูแต้ม
ถ่ายลิงถ่ายลิง
นี่ครับ
เนี่ย
มีปลาแดงบ่มีบ่
โมมี
มี
โมมีมันยังบ่ออกอ่ะ
กำลังเข้าของ
จ้าโอ้ย มืน
ลิงน้ำเที่ยง
เอางานนี่ก่อนงานทั้งหลังก่อน
โอ้ยเห็นงามๆเดี๋ยว
เอาเลยไอ้
มีเจ้าทินไหม
ตามเก็บเอา
โยนลงมาเลย
เอออุ้ย
โอ้ย
ถึงหัวเสียนเขาแล้ว บ่ปลอดภัยแล้วงานนี้
ไม่เคยเป็นผู้ไทยแล้วแต่ผู้เก็บ
มาเก็บด้วยกันนะครับ
คุณอ่ะ
ใครอยากกินก็มาเก็บด้วยกันนะครับเจอเจ้าหินนะครับ
เปีย
มดแดงครับ โอ้ย
โอ้ เก็บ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  เปีย
เจ้าหินเยอะมากเลยนะฮะ
ว้า ไอ้ โอ้มีหอนห้างมดแดง
เจ้าถิ่นเหรอ
คลิปหนาเฮามาหาเงี้ยค่ะมดแดง
อาทิตย์นี้แล้ว
นาไข่มดแดงเนาะย่ำ นี่มาหา มันต้องไปหาจับจิกก่อน
โอ้โหไม่ขึ้นเจ้าทิน หลังบอลเลย
โอ้โห เอ้ย
ระวังจะทิศเงียใส่หัวเขานะไม่ขึ้น
โดนโกโปร
โดนบอก ไม่เป็นไรโอ้แข็งแรง
โอ้ ยโอ้ย ไหนละเฮ้าได้หมองแง่ข้าวมดแดงแล้วเอื้อ
เนี่ยยังไงคนจะได้ ต้องเข้าไปต้องไปหาเงี้ยอยู่
อยู่ข้างนอกกับเบิด
หาแง่หวยหลวง
ไปหลวงติ
ปึ๊บโอ้
โอ้ มองปลาหลาย ปลูกบ้างไง เด็ดเต็มเนี่ย
เฝ้า
Baby come down come down
ตอนนี้เต้นบนต้นไม้แล้วนะครับ
ปึ๊ก
ไปทางข้างเลย
ปก ถึงหัวข้าพเจ้าซะเนาะ เออ
ทายก่อนเลยเกินมาทายห้างมดแดง
เออ ปกโอ้
ต้อง
ย
มาทายห้างมดแดงเลยเบิ้งได้
ตายซะเนาะเฮา
ทายห้างมดแดงเลยเบิ้งดิ
ยังบ่เนาะ
ห้างมดแดงครับ
มันประกาศไอ้เมียแปลกใช่ปะ มันให้โอกาสไอ้เอาไป
อามีบุญหลาย
เขาบอกว่าเอาก้อนแล้วท่านนี่
พอแล้วไอ้
คนมีบุญ
มันหลายแล้วเด้
เดี๋ยวมันว่าให้โอกาสสักพักนึงมันจะยกทับมาใส่
ห้างมันไอ้ห้างมาทำลายห้างมันประทานทำลาย
โอ้ยรอด้า
แตกมึงแหละ โอ้
วิ
ตัวหน้าสตาร์ ปาด
ทุกคนดูช่วยกันอะไรอยู่ต้นไม้
คนครับผม
แอะ โอ้ย นู่น นู่น
โอ้ย
นู่นอีกแล้ว
เอ็นหมกม่วงเลยเก็บแค่
<laughs> ขายเลยเฮา
ส่งขายเลยเอา
เปิก
ผู้ใดอยากได้ติดต่อมา
นี่น้อยๆ
นกแต่พอลูกเอาสิบ้าไปไหน
บอกว่าอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้านี่ล่ะได้ยินว่า
ปะทุ
นับสแตนซอยเพื่อนก่อน แล้วก็อีมาหาออมสิน
พอแล้วมั้ง
พ่อเราบอกไม่เคย
พอแล้วมันเยอะแล้ว
แล้วไอ้ก็มาเอางานเทียนขางอันที่ไอ้เขื่อนต่อยลงมาแล้วมันขาง
เยอะแล้วใช่ไหม
โอ้หักบ่นอหักบ่นอ โอ้ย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 
โอ้ย
งาอ่อนดีด้วย
เอามึงอยู่นี่น้ำเดี๋ยวมีงานหนึ่ง
มันหมากไงบ่
บอมันข้าง
แน่หนุ่ยนี่นะ
มันข้าง
เจ๊
นี่น่ะเนี่ย แล้ว เออฮาลานยุตีนได้นั่นน่ะ
มันไม่ได้ค้างแล้วเนี่ย
มันค้าง
บออีกงานหนึ่งแม่อีกงานหนึ่ง
ก็งานนั่นละอันเด้รุดออกแล้ว
อ๋อนี่บ่
นี่ดิงานหนึ่งอยู่นี่
เด้
นี่ดิงานหนึ่งอยู่นี่
บ่
นี่
แต่มดเลยนะ
เอาเลยไม่เป็นไร คำขึ้นสองได้แล้ว
เป๊ะนานเรียบร้อย เออ
แต่วิชามานเนี่ย
บ๊บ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 เอ้า
ไอ้กัน
หายตัว หายตัวไปเลย
ไป ไปไอ้หนุ่มเก็บเลยไอ้หนุ่ม ได้เยอะแล้วน้องแตม ว่ามันบักบกเนาะ เอ้ย มึงว่าก็กินบักบกได้งัว เด็ดผวนก่อนเด็ดผวนก่อน ดูนะฮะท่านผู้ชม มะม่วงป่าครับผม ภาษาอังกฤษเรียก
มะม่วงป่า
ไม่ใช่
แมงโก
ตัวใหญ่ๆครับ
mango
แมงโกป่า
ใช่ครับ mango ป่าไม่เคยบอก mango ป่า หรือภาษา กัมพูชาเรียกสวาย
ว่า
ว้าว ว้า
เป็นพวง
ว ไม่น่าใครเลย
พรุ่งนี้วันพระเดี๋ยวเราต้องไป กีเขาจีเฮา
บุญเขาจี้
บุญเขาจี บุญแล้วก็บุญซี บุญซีวันที่25หมอลำ
นี่ ไปแล้ว
เอาไปหาเขาถาไปยิงลูกโป่งเนาะเฮาเนาะ
ป้าเดี๋ยวนี้คือหลายแห่
ต้อง
ปลาไปหาปลาโป่งอ่ะ
คือหลายแห่
แต่ว่า เศร้าอันเศร้าส่วนเป็นยิงปืนเด้อ
โอ้
ยิงลมยาพด
เดี๋ยว
เสียหายเลย
ป่าโป้ง
อันยิงตุ๊กตาร้านนั้นร้านเพื่อนอันหมอลำงานนี้
มันต้องลานเอื่อยนั่น
มันต้องแลนเนี่ยไปยิงสามคนค่อยตกไง
แม่น คนบรรบากเนาะ
ยิงนัดเอตกนัดนั่น
มันคือหลายแห่
เข้าไปฝากเนาะ
มันหากินยาก
เห็นไหม
ฝากยาย
เขาต้องเอาหลายๆมันหากินยาก
อีแตมอีแตมแล้วก็ให้ยาย
อืม
แล้วก็กิน
อืมต้องไปเฮ็ดเกียว
เจ้ายังเจ้าพี่เกี่ยว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันตอนเฮ็ดแก้วแล้วก็กินครับเด็กน้อยครับผม
บ๊ายบาย
โอเคฮะ ให้ ไป แซ่บบ่
จับ
อืม เน้นๆนี่ <laughs> กินทันที ขี้ทันควัน <laughs> กินทันทีขี้ทันควันแล้วไม่ขึ้นเลย เยี่ยม <laughs> เป็นยัง
ล้ม
เอาไม่ขึ้นปิดคลิปบ๊ายบาย ไปกินก่อนครับวันนี้